สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็พบกับนุกอีกเช่นเคยค่ะ กับ Balloon Cute by nook นะคะ คลิปนี้ค่ะ นุกก็จะมาสอนทุกคนทำซุ้มลูกโป่งค่ะ ซุ้มลูกโป่งตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับงานเทศกาลต่างๆนะคะ เป็นงานโชว์สินค้า งานวันเกิด งานปีใหม่ งานปาร์ตี้ได้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามนุกได้เลยค่ะ งั้นเรามาดูอุปกรณ์ในการทำนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อุปกรณ์ในการทำวันนี้ค่ะ ก็จะมีลูกโป่งนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นลูกโป่ง สิบสอง นิ้วนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะ สีแดง สีเหลืองค่ะ กระบอกสูบ เอ็นสำหรับมัด กรรไกรนะคะแล้วเราจะใช้ลูกโป่งน้ำนะคะ ลูกนี้ก็จะลูกใหญ่นิดนึง เพราะว่าซุ้มเราจะใหญ่นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุกจะบอกวิธีทำนะคะ ก็กล่องวัดขนาดนะคะ ถ้าใครยังไม่มีกล่องก็สามารถทำง่ายๆนะคะ ในคลิปความลับการจัดซุ้มลูกโป่งให้สวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวนุกแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ หรือถ้าใครต้องการที่จะให้นุกสอนทำซุ้มแบบไหนค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะถ้าท่านใดนะคะ สนใจอยากสั่งซื้อลูกโป่งนะคะ เป็นลูกโป่งตัวนี้นะคะ นุกก็จะมีจำหน่ายอยู่ใน Facebook Fanpage Balloon Cute by nook นะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็มีตามนี้เลยค่ะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกค่ะ เราจะใช้ลูกโป่งสีขาวนะคะ เราจะทำลูกโป่งน้ำก่อนค่ะ โดยที่เราจะต้องซ้อนลูกโป่งตัวนี้นะคะ เข้าไปสองลูกค่ะ อย่างนี้นะคะ ใช้ก้านตัวนี้เป็นก้านลูกโป่งนะคะ ซ้อนเข้าไปสองลูกนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเติมน้ำนะคะ เติมน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมัดประมาณนี้ทีนี้เราจะมาเป่าลูกโป่งกันค่ะ ใช้สีขาวนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวเครื่องสูบนะคะ ก็ใช้กระบอกสูบได้เลยค่ะ ดังๆนิดนึงนะคะ ก็วัดขนาดให้ได้เก้านิ้วค่ะ อย่างนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นสีแดงค่ะ วัดขนาดนะคะ เก้านิ้วค่ะ พอดีเลย แล้วเรามามัดรวมกันค่ะ แบบนี้นะคะ ไขว้กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วมัด ต่อมาก็จะเป็นสีเขียวและสีเหลืองค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะนำลูกโป่งมาประกอบกันนะคะ ลุยต่อกันเลยค่ะ เราจะเรียงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเขียว เหลืองแดงขาว เขียวเหลืองแดงขาวนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนครบนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะมาประกอบลูกโป่งที่เราได้เป่าไว้แล้วค่ะ โดยการที่ใช้ เส้นเอ็นนะคะ มัดกับลูกโป่งน้ำค่ะ เราก็เอาลูกโป่งมาประกอบกันนะคะ ให้เป็นขาวแดง เหลืองเขียว ขาวแดง เหลืองเขียวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วพันนะคะ ขาวแดงเหลืองเขียวนะคะ ให้สลับกันไปอย่างนี้นะคะ สลับไปอย่างนี้นะคะ เมื่อเราร้อยลูกโป่งได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ฐานของลูกโป่งนะคะ โดยเป็นลูกโป่งน้ำค่ะ เราอาจจะใช้เป็น เอ็นก็ได้นะคะ หรือเป็นลูกโป่งไส้เป็ดค่ะ มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปผูกเขาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ซุ้มลูกโป่งค่ะ ซึ่งซุ้มลูกโป่งตัวนี้นะคะ จะเหมาะกับงาน indoor ค่ะ งานในบ้านนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีโครงค่ะ เราใช้แค่ลูกโป่งน้ำนะคะ เป็นตัวถ่วงน้ำหนักเขาแค่นั้นเองค่ะ แต่สำหรับลูกโป่งที่ใช้เป็นซุ้ม outdoor นะคะ เราจะมีวิธีทำอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากให้นุกสอนนะคะ ก็เม้นต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำลูกโป่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ